สวัสดีค่ะ หนูดีนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ หนูดีก็จะมาแชร์ตามที่สัญญาไว้คือสำหรับเนื้อหาที่หนูดีกับดีเจปูเป้ค่ะ อัดในคลื่นของ Med หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ ที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคม แล้วก็ ฮัลโหล มีใครเข้ามาหรือยังคะ สวัสดีนะคะเอ่อแล้วก็มีหลายๆคนนะคะ เข้ามาบอกว่าฟังไม่ทัน เอ่อ ไปเรียนหรือไปทำงานนะคะ เพราะเราจัดกันในช่วงเช้าวันพุธพฤหัสศุกร์เนาะ แปดโมงถึงเก้าโมงเช้า เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องเข้าออฟฟิศแล้วนะคะ หรือว่ามีคลาสเรียน แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยหลายๆคนสนใจค่ะ ก็หนูดีก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวหนูดีก็จะเอามาสรุปให้เป็นคลิปหนึ่งคลิปนะคะ ก็คือ สาม วันรวบเป็นคลิปเดียวเลยนะคะ เพื่อที่คนที่อยากได้ความรู้ในเนื้อหาที่หนูดีจัดไปนี่ เรื่องนี้ค่ะ How to make anyone fall in love with you วิธีทำยังไงให้ใครๆก็ตกหลุมรัก อันนี้ไม่ใช่ความคิดหนูดีเอง แล้วก็ไม่ใช่ความคิดของคนเขียนนะคะ เอ่อ ถ้าใครอยากได้หนังสือเล่มนี้นะคะ คนเขียนชื่อแบบนี้เลย หนูดีจะให้ดูใกล้ๆนะ ชื่อ Leo Lowndes หรืออะไรสักอย่างนะคะ ชื่อเขาเนี่ย หนูดีอ่านแล้วแบบไม่รู้มันออกเสียงไงจริงๆเลยนะคะ L I E L นะคะ แล้วก็ L O W N D E S นะคะ หนังสือเล่มนี้ก็หนูดีเจอในร้านหนังสือที่ตอนที่บินไปเที่ยวเมลเบิร์นคนเดียว แล้วก็เป็นช่วงเปลี่ยนเครื่องนะคะ เอ่อ ครึ่งทางก็เลยไม่รู้จะทำอะไร สามสี่ ชั่วโมง ก็เลยเดินเข้าร้านหนังสือตามประสาหนอนหนังสือ แล้วก็ไปเจอเล่มนี้มาค่ะ ก็ได้มาประมาณ สาม ปีกว่านี่ก็อ่านมาเรื่อยๆ ชอบมากเลย แต่ไม่เคยสบโอกาสที่จะเอาเข้ามาจัดในคลื่นของ Med หนึ่งศูนย์เจ็ด สักทีหนึ่ง ก็ไม่ เราไม่เคยเอามาทำ book review ด้วยนะคะ แต่ว่าอ่านเองเราก็ชอบ ก็เลยมาทำสรุปให้เนาะ มีคนเข้ามาหรือยังคะ ฮัลโหล หนูนี่สัญญาว่าเดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วจะไปแปะไว้ใน Facebook ให้ด้วย ถ้าเข้ามาแล้วก็ทักกันนิดนึงนะคะว่าเข้ามาแล้วหรือยัง แล้วก็เอ่อเสียงเป็นยังไง ปกติจะมีคนบ่นว่าเสียงของหนูดีเบามากเลยนะคะ ก็นี่หนูดีใช้ไมโครโฟนแล้วนะ เห็นไหมนี่ไมโครโฟน เนาะ ก็หวังว่าหวังว่าเสียงนะคะ ก็ก็จะดีขึ้นเนาะ อืม นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราเข้ามาในสรุปในเนื้อหากันดีกว่านะคะ หนูดีสรุปให้เลย สำหรับหนังสือเล่มนี้บอกก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ หนูดีก็อยากให้หลายๆคนนะคะ อ่านหนังสือให้มากขึ้น แต่บางคนบอกไม่มีเวลาอ่านจริงๆ หรือว่าแบบโอ้โหแบบเป็นโรคแพ้ภาษาอังกฤษจริงๆก็ไม่เป็นไร หนูดีก็มาสรุปให้เนาะ เอ่อ How to Make Anyone Fall in Love with You เนี่ยค่ะ เป็นหนังสือที่ผู้เขียนนะคะ เขาเป็นนักวิจัยที่เกี่ยวกับ เอ่อ ความรักนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิง แล้วเขาก็เลยทำเป็นสรุป แปดสิบห้า งานวิจัยนะคะ ตัวเขานอกจากเป็นนักวิจัยแล้วเนี่ย เขาไปอ่านงานวิจัยอื่นๆในหัวข้อนี้ละค่ะ เอ่อ มันจะพูดถึงเฉพาะความรักระหว่างชายหญิงเลยนะคะ แล้วก็ เอิ่ม หนูดีคิดว่ามันก็ประยุกต์ใช้ได้กับความรักในหลายๆรูปแบบ เช่น เอ่ เพื่อนหรือว่าเพื่อนที่ทำงานหรือว่าพ่อแม่ลูกหรือว่าพี่น้องนะคะแต่ถ้าใครจะซื้อหนังสือเล่มนี้ต้องบอกเลยว่า ประเด็นหลักของเขาคือความสัมพันธ์ชายหญิงเท่านั้นเลยเนาะ หนูดีเลือกมาสามประเด็นนะคะที่น่าสนใจในหนังสือเล่มนี้ประเด็นที่หนึ่งก็คือนี่โน้ตไว้ ทำยังไงให้คนที่เพิ่งรู้จักเนี่ยตกหลุมรักในตัวเราทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีการเฟกไม่มีการเป็นอะไรที่ไม่ใช่ตัวของตัวเองแต่ว่าเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า selective information ก็คือเป็นการเลือกข้อมูลที่มันอาจจะเหมาะสมกับสถานการณ์ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะพูดว่าถูกกาลเทศะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเพิ่งรู้จักใครแรกๆเราคงไม่ไปเล่าเรื่องแบบโอ้โหประวัติโรคติดต่อหรือว่าโรคพันธุกรรมที่ครอบครัวของเรามีหรือว่าการอกหักในเดทแรกเราคงไม่เล่าแบบการอกหักในอดีตทั้งหมดของเรายกเว้นแบบโอเคมันเป็นกรณีพิเศษจริงๆที่แบบบังเอิญมันเหมาะที่จะเล่าหรืออะไรก็ตามนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือทำยังไงให้คนที่เพิ่งรู้จักตกหลุมรักเราข้อที่สองก็คือ opposites attract จริงหรือเปล่าคือคนเราจะชอบคนที่แตกต่างกับตัวเรามากๆแบบโอ๊ยน่าตื่นเต้นมากๆเลยแบบชอบสิ่งที่แตกต่างจริงหรือไม่จริงนะคะแล้วก็ข้อที่สามก็คือเราจะชมคนแบบไหนดีเพราะว่าวิธีการชื่นชมอะค่ะอันนี้ก็คือจันทร์นะคะเอ้ยขอโทษค่ะพุธหัวข้อหนึ่งนะคะทำให้คนเพิ่งรู้จักตกหลุมรักเราพฤหัสก็คือความต่างเนี่ยทำให้คนรักกันจริงหรือเปล่าแล้วก็วันศุกร์ที่เราจัดไปก็คือจะชมคนแบบไหนดีนะคะเพราะว่าเวลาที่เรามีความรักหรือว่าความสัมพันธ์ในความรักเนี่ยค่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ego booster คือเป็นเหมือนกับ เหมือนอะไรที่มันช่วยให้ ตัวตนของเราหรือความเป็นตัวเราเนี่ยมันได้รับการแบบ เชิดชูมากขึ้นนะคะ ego booster booster ก็เหมือนกับวิตามิน booster นะแบบเพิ่มวิตามินเข้าไปนะคะแต่ว่าแต่ละท่านที่โทรเข้ามาในรายการของเราเนี่ยค่ะอย่างวันศุกร์เนี่ยท่านที่โทรเข้ามาก็เป็นลูกน้องนะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานกับนายฝรั่งแล้วก็เขาก็บอกว่าแบบไม่ว่าเขาจะทำงานยังไงอยู่กันมาเป็นปีๆเนี่ยนายฝรั่งก็ไม่เคยชมเขาเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แต่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะการชมเนี่ยมันมันจำเป็นสำหรับทุกความสัมพันธ์เลยเพราะว่านายบางทีเข้าใจผิดนะคะคิดว่าโอ้แค่จ่ายเงินเดือนลูกน้องตรงเวลาทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยลูกน้องก็แฮปปี้แล้วแต่จริงๆลูกน้องก็ยังอยากให้นายชื่นชมนะคะโอ้เออ หนูดีมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเธอจะเห่าทุกอย่างถ้ามีอะไรเคลื่อนไหว สันนิษฐานว่าเป็นกิ้งก่าแต่ถ้าใครได้ยินเสียงเห่านะคะ ก็คือชื่อคุณแกงส้มนะคะคุณแกงส้ม โอเค มาดูกันเลยดีกว่าทำยังไงให้คนที่เพิ่งรู้จักตกหลุมรักเรานี่ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าใครจะหยิบมาอ่านเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเอามือถือมาใกล้ดีจะโชว์สารบัญให้ดูนิดนึงได้ไหมเอ่ย นะคะดื่มน้ำตอนร้อนนิดนึง นี่มันจะมีสารบัญ ซึ่งเจ้าสารบัญเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะว่า หนังสือ อืม อะไรเนี่ย What makes people fall in love อะไรทำให้คนตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ The physical aspect นะคะ part one first impression นะคะ แล้วก็หลังจากนั้น first impression คือ โอ้โห ความประทับใจครั้งแรก เห็นไหมคะ part two similar character complementary needs อันนี้แหละค่ะที่จะเป็นตัวที่เขาจะพูดถึงว่าความเหมือนสำคัญมากกว่าความต่าง คือคนเราเนี่ยค่ะจะคบกันจะรักกันเนี่ยมันต้องมีความเหมือนเป็นหลัก แล้วค่อยมีความต่างเนี่ยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีหรือมีไม่ได้เนี่ยเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นก็แล้วมันก็จะไปเอ่อไปถึงอีกอันหนึ่งนะคะ ซึ่งอ่าโอเคอันดับแรกเลย คนทำยังไงให้คนที่เพิ่งรู้จักตกหลุมรักเรา มันจะเกี่ยวข้องกับข้อสองเลยนะคะ ก็คือว่าคนเนี่ยค่ะจะรักคนที่มีความเหมือนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบแฟน หรือว่าอันนี้จากงานวิจัยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบแฟน หรือว่าความรักแบบแบบเพื่อนนะคะ ดีจะขออนุญาตเปิดหน้าให้ดูเลย โอเค นี่ your first body language อ่ะอันนี้ให้ดูนิดนึง อยากใครใครฟังงานวิจัยนี้เนี่ยอยากให้ลองทดลองแบบมองเวลาที่เราไปไหนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะคะในห้างสรรพสินค้าหรือไปร้านอาหารแล้วเห็นคนมาเดทกันเนี่ย เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยค่ะจะรักในคนที่เหมือนกับตัวเราเป็นหลักนะคะ เช่นอชอบทานอาหารเหมือนกันชอบดูหนังเรื่องเดียวกันชอบไปเที่ยวที่เดียวกันหรืออะไรที่เหมือนเนี่ยจะทำให้คนรู้สึกว่า คุ้นชินแล้วก็โอ้โหเสียงคุ้นชินแล้วก็รู้สึกว่าอืมมันเป็นอะไรที่อบอุ่นเหมือนบ้าน เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูเวลาเราไปเจอแม้กระทั่งเราไปเจอโอ้ยมีคำถามเหรอคะถ้ามีคำถามเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ ไม่เลื่อนมือถืออ๋อขอโทษค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะอืม เออ ตายงง <laughs> ลืม เวลาเวลาเวลาที่คนมาเจอกันเนี่ยค่ะเขาจะพยายามแบบโชว์ว่าเหมือนกันแค่ไหนเวลาการโชว์เหมือนกันแค่ไหนเนี่ยอยากให้ลองสังเกตถ้าใครไปเห็นคนที่เขาเพิ่งเดทกันครั้งแรกเนี่ย เขาจะมีการก๊อปปี้ท่าทางอันนี้ตอนหนูดีอ่านงานวิจัยหนูก็ลองสังเกตนะเออมันน่ารักมากเลยเช่นเวลาเห็นคนเขินๆนั่งกินอาหารอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบถ้าผู้หญิงทำท่าสมมติผู้หญิงแบบเออคิดอย่างเงี้ยสังเกตว่าถ้าผู้ชายชอบผู้หญิงคนนั้นมากๆเขาจะเริ่มเลียนแบบท่าทางผู้หญิงคนนั้นเช่นอาจจะเอามือมาแตะหน้าอาจจะคิดทำนู่นทำนี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เวลาที่จะโชว์ความเหมือนเนี่ยถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบปิ๊งอีกคนมากๆเนี่ยแล้วเขาเป็นคนฉลาดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยพูดถึงตัวเองในตอนแรกเขาจะนิ่งก่อนแล้วเวลาไปเดทเนี่ยเขาจะนิ่งแล้วเขาจะฟังจะฟังว่าอีกฝ่ายเนี่ยชอบทำอะไร แล้วก็อาจจะมีการบอกว่าเขาเองก็ชอบเหมือนเหมือนกัน เช่น สมมติว่าผู้ชายคนหนึ่งไปปิ๊งสาวที่แบบเป็นสาว outdoor ค่ะ เธอจะชอบแบบโอ้ออกต่างจังหวัดไปกางเต็นท์ขึ้นแบบภูกระดึงไปดอยนู้นดอยนี้นะคะ ผู้ชายก็จะฟังแล้วก็จะแบบอืมแต่พี่ก็ชอบเหมือนกันนะ พี่ก็เคยอาจสมมติไม่เคยผู้ชายไม่เคยทำมาก่อนเลย อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามจะบอกว่าเออพี่ก็ชอบเหมือนกันแต่พี่ยังไม่เคยมีโอกาสเลย คือถ้ามีโอกาสเนี่ยจะขอติดไปด้วยได้ไหม ถ้าน้องไปกับเพื่อนหรืออะไร มันก็เป็นการโชว์ความเหมือนว่าฉันชอบทำกิจกรรมเหมือนเธอนะ เพราะฉะนั้นนะคะสามอย่างนะคะที่งานวิจัยในเล่มนี้เนี่ยเขาสรุปออกมาว่าคนเราควรจะเหมือนกันในสามประเด็น เพื่อให้ความรักเนี่ยราบรื่นแล้วก็มีความสุขนะคะหนึ่งเลยก็คือว่าเหมือนกันก็คือชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายอาชีพเดียวกันเรียนมาด้วยกัน หรือว่ามีงานอดิเรกหรือว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยคล้ายๆกันถึงแม้ไม่ได้อยู่ในอาชีพเดียวกัน เช่น อาจจะคนอาชีพคนละอาชีพเลย เช่นสาวแบงก์กับหนุ่มวิศวะ แต่บังเอิญเนี่ยก็จะมีการชอบเอ่อเช่น อาจจะชอบไปเที่ยวในที่ลักษณะคล้ายๆกัน อาจจะชอบญี่ปุ่น ชอบทานอาหารญี่ปุ่น ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่น อยู่บ้านอาจจะชอบทำอาหารญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าคนที่ชอบอยู่บ้านเหมือนเหมือนกัน หรือชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านเหมือนเหมือนกัน ถ้าเป็นคนที่ชอบเหมือนกันเนี่ยกิจกรรมนะคะ จะช่วยให้ความรักอันนั้นอะราบรื่นมากเลย แล้วก็ไม่ไม่มีอะไรค่อนข้างจะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกัน เช่น คนหนึ่งอยากอยู่บ้านอีกคนอยากออกไปข้างนอก อันนี้หมายความงานวิจัยเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าวิธีการไลฟ์สไตล์อันไหนผิดหรือถูกเลยนะคะ ทุกอย่างคุณมีสิทธิ์หมดตราบใดที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม แต่เขาแค่พูดว่าถ้าเหมือนกันเนี่ยมันก็จะทำให้การอยู่กันเนี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็ราบรื่นนะคะ อันที่สองก็คือว่ามีความเชื่อเหมือนเหมือนกัน ความเชื่อเหมือนเหมือนกันเนี่ยหมายความว่าอาจจะเป็นความเชื่อใน แนวคิดประเภทหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาหรือว่าการเมืองเสมอไปก็ได้นะคะ อาจจะเป็นความเชื่อในลักษณะที่ว่าฉันมีความเชื่อว่าเราควรใช้ชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์ ถ้าคนหนึ่งฟุ่มเฟือยอีกคนอยากประหยัดมัธยัสถ์เนี่ยอยู่กันลำบากมากเลย เพราะมันไม่มีอันไหนผิดเลยถูกไหมคะ คุณจะไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ยก็ไม่ผิดกฎหมายโหคุณจะมีเงินเก็บเยอะแยะแล้วใช้ชีวิตแบบประหยัดสุดขีดก็ไม่ผิด แต่ถ้ามันจะลำบากถ้าคุณเนี่ยสองคนที่แตกต่างกันตรงนี้มาเจอกันนะคะอ่าแล้วก็อันที่สามนะคะก็คือว่าสิ่งที่ต้องเหมือนกันในข้อสามคือนิยามความรักต้องเหมือนกัน นิยามความรักหมายความว่าอ่า เช่น ถ้าผู้หญิงมีความคิดว่าความรักหมายความว่าเราต้องเจอกันทุกวันเลยหลังเลิกงานเราต้องแฮงเอาท์ด้วยกันตลอดเวลาต้องเป็นปาท่องโก๋ต้องเป็นเงาตามตัวเนี่ยอ่า แต่ผู้ชายที่คบมีความเชื่อว่าความรักหมายความว่าเราต่างคนต่างไม่นอกใจกัน แต่การใช้เวลาเนี่ยควรให้อิสระต่อกัน อันนี้จะลำบากละ เพราะผู้หญิงจะรู้สึกว่าทำไมเธอไม่ให้เวลาฉันแต่ ผู้ชายก็จะ